กำพร้าและไก่ป่าได้พร้อมกันเดินทางแต่เช้าเพื่อจะไปรักษาคนเจ็บ
โอ้ ว้าว หลุมนั่นเต็มไปด้วยเงินคำ ไก่ป่านายหยุดก่อน
นิทานเรื่องกำพร้าและไก่ป่า และไก่ป่าก็ได้ชวนกำพร้าไปรักษาคนเจ็บที่เมืองมีตุราช
กำพร้าพรุ่งนี้เราไปรักษาคนเจ็บที่เมืองมิตุราชไหม เพื่อแลกเอาข้าวมากิน ก็น่าสนใจอยู่นะ เพราะฉันก็ไม่เคยไปเมืองมิตุราชเลย พรุ่งนี้เราออกเดินทางแต่เช้าดีไหม ดีสิ แต่ว่าเส้นทางไปเมืองมิตุราชลำบากมาก ต้องเดินข้ามภูผาป่าดง ขึ้นภูลงห้วย ข้ามแม่น้ำลำคลอง ถึงเส้นทางจะยากแค่ไหนฉันก็ไปขอแค่ได้ข้าวมากิน กำพร้า ตอนเดินทางไม่ว่าจะพบเจออะไร นายต้องฟังความฉันต้องเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดนะกำพร้า ได้สิ ฉันจะฟังความนาย ฉันจะเชื่อนาย พรุ่งนี้นายต้องหาบกระบุงไปด้วยนะกำพร้า ได้สิ
กำพร้าและไก่ป่าได้พร้อมกันเดินทางแต่เช้าเพื่อจะไปรักษาคนเจ็บแล้วแลกเอาข้าวมากิน และได้พากันขึ้นภูลงห้วย ค่ำที่ไหนกำพร้าก็พักที่นั้น และในขณะที่กำลังเดินทางผ่านห้วยนั้น กำพร้าก็ได้เหยียบก้อนหิน และก้อนหินก็ได้กลิ้งออกมา และในนั้นก็มีเงินคำอยู่เต็มหลุม
โอ้ ว้าว หลุมนั่นเต็มไปด้วยเงินคำ ไก่ป่านายหยุดก่อน นั่นคือหลุมเงินคำ ฉันได้เหยียบก้อนหิน และก้อนหินก็ได้กลิ้งออกมา ไม่น่าเชื่อเลยว่าในหลุมนั้นจะเต็มไปด้วยเงินคำ กำพร้า นายต้องเอาเงินคำใส่ให้เต็มทั้งสองกระบุงแล้วหาไปด้วย ไก่ป่า นายนี่ก็เจ้าเล่ห์ไม่เบาเลยนะ ไม่น่าล่ะ ถึงให้ฉันหาบกระบุงมาด้วย กำพร้าเอาเงินคำใส่ให้เต็มทั้งสองกระบุงเถอะ เดี๋ยวตะวันตกดินจะมืดค่ำนะกำพร้า ได้ได้
หลังจากนั้นกำพร้าและไก่ป่าก็เดินออกเดินทางต่อไป กำพร้าเดินไปด้วยแล้วก็พูดกับไก่ป่าไปด้วยว่า
นี่ไก่ป่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าวันนี้ฉันจะได้จับเงินคำ มันเหมือนฉันฝันไป แต่นายก็ไม่ได้ฝัน ใช่แล้วฉันไม่ได้ฝัน ไก่ป่ารู้ไหมว่าตั้งแต่เกิดจนโตมาถึงทุกวันนี้ฉันไม่เคยได้จับเงินคำแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกของฉัน ฉันมีความสุขมาก ฉันได้เงินคำแล้วฉันจะไปขายสร้างบ้านเรือน มีครอบครัว มีลูก ฉันไม่อยากนึกถึงวันนั้นเลยไก่ป่าฉันจะมีความสุขขนาดไหน กำพร้านายอย่าลืมนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะพบเจออะไร นายต้องเชื่อในสิ่งที่ฉันพูด ไม่ต้องห่วงไก่ป่าฉันเป็นคนซื่อสัตย์รักษาคำพูด ยังไงฉันก็ต้องฟังความนาย
เมื่อเดินมาสักพัก กำพร้าก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็พูดกับไก่ป่าว่า
ไก่ป่าตอนนี้เราพักผ่อนก่อนดีไหมฉันเหนื่อยมาก พักผ่อนก่อนก็ดีนะฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ไก่ป่านี่คือเขากลวงไม่รู้ว่าใครมาทิ้งไว้ตรงนี้ กำพร้านายต้องทิ้งกระบุงเงินคำที่หาบมาด้วยความลำบากแล้วเอาเขากวงนี่ไปแทนนะ
แต่ด้วยความซื่อสัตย์ กำพร้าจึงได้ทิ้งกระบุงเงินคำที่หาบมาด้วยความลำบาก แล้วเอาเขากวางไปแทน
ได้ทิ้งก็ทิ้ง
กำพร้าและไก่ป่าก็ได้ออกเดินทางต่อไป เมื่อเดินทางมาถึงแม่น้ำ ไก่ป่าก็ได้พูดว่า
กำพร้านายต้องทิ้งเขากวงนี่ลงแม่น้ำ ทิ้งก็ได้
เมื่อกำพร้าทิ้งเขากวางลงแม่น้ำ ก็ได้เดินทางต่อไปเพื่อไปเมืองมีตุราช